โอเคครับก็วันนี้เรามาพบกันเลยครับผมกับช่องบังซิบรอแซะรูนะครับผมวันนี้ที่ได้ประมูลรถมาประมาณสิบห้าคันนะผม ได้มาจากอุดรนะผมใครที่สนใจก็ลอง ทักมาสอบถามพี่ได้ใครที่ชอบชอบคลิปแนวนี้ก็ลองทักมาถามดูนะผมใครที่สนใจรถอะไรก็ลองทักไปหาพี่เขาได้หรือว่ามีเบอร์ติดต่อให้เดี๋ยว ลงไว้ให้นะผมก็ประมาณนี้พี่พา ดูครับ ใครที่อยากได้รถเก็บสภาพหรือว่ารถตามสภาพรถราคาถูกๆก็ลองทักมาคุยกันได้แต่ว่าถ้าถูกมากไปพี่ก็หาให้ไม่ได้นะผมต้องเข้าใจกันด้วยนะผมก็ประมาณนี้ก็ พี่อาจจะมาทำคลิปรีวิวให้ อาจจะเป็นอีกคลิปนึงหรือว่าอาจจะเป็นคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวรอชมกันนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้พี่พามาดูก่อน นี่ครับ ก็จะมีพวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ เวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับส่วนมาก ส่วนมากก็จะเป็นเวฟร้อยสิบ ไอ นะครับผม ใครที่สนใจก็ลองทักมาคุยกันได้ผมกันเองครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ ดีมซูเปอร์ขับก็มีนะแต่ว่าต้องเช็คก่อน ว่าสภาพมันเครื่องมันจะดีไหมอะไรประมาณนี้ครับผม นี่ครับ มีทุก มีทั้งปีใหม่ปีเก่าสตาร์ทมือสตาร์ทเท้ามีให้หมดนะผม ลองทักมาคุยกันได้ครับ นี่ครับ อันว่าเดี๋ยวให้พี่เขาเอารถลงก่อนนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมเดี๋ยว จะเสียเวลากวนพี่เขาด้วยครับ ใครที่สนใจรถสไลด์ก็ลองทักไปหาพี่เขาได้ครับผมเนาะ อันนี้ที่ไหนครับพี่ อุดรครับอุดรครับสาขาอุดรครับ ราคากันเองครับไม่แพงครับผม อันนี้พี่ขนมาก็ประมาณ น่าจะสองพันแปดนะครับพี่เขาลดให้สองร้อยนะครับผม ถูกๆครับ ประมาณนี้ครับผมใครสนใจก็ลองทักมาคุยได้เดี๋ยวอาจเดี๋ยวพี่เปิดวาร์ปลงมารีวิวให้ทีละคันดีกว่าครับผม ไปเลย ครับสำหรับที่พี่ยกรถลงมาเรียบร้อยแล้วก็พี่ได้ขายเป็นขายไปในส่วนหนึ่งแล้วก็เหลือประมาณนี้ ใครที่สนใจก็ลองทักมาคุยได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะพามาไล่ทีละคันดีกว่าครับผม เอาเป็นว่าคันนี้ก่อนเลยโอ้ยปาวานพี่ไล่ไปแล้ว คันนี้ได้ขายไปแล้วแหละปาวาน เดี๋ยวรอเขามา รอขนส่งเอกชนมาเอานะครับก็มีคันนี้คันนี้ก็ที่เพิ่งประมูลมาแต่ว่าต้องไปทำ จัดสภาพให้มันเสร็จก่อน คันนี้คันนี้ก็เครื่องดีนะเนี่ย ใครที่สนใจก็กำเงินรอไว้เลยครับคันนี้ก็สตาร์ทติดอยู่นะ มันจอด มันไม่มีท่อ เดี๋ยวคันนี้พี่ทำเสร็จพี่ก็จะขายประมาณ ไม่แพงหรอกประมาณหมื่นเก้าเก้าร้อยนะครับผม ทำแบบสวยๆไปเลย ก็มามา เอ็ม เอ็ก นะครับผม มามาดู เอ็ม เอ็ก โอ้ยมันแฉะหน่อยนะฝนมันตกนะครับ M อันนี้ก็เป็น เอ็ม เอ็ก เอส เอฟ นะผมใครสนใจก็ลองทักมาคุยได้ ไม่รู้ว่าติดไหมนะฮะ รถมันจอดนานแล้ว ประมาณนี้ครับ เครื่องนิ่มๆครับ คันนี้พี่ก็ขายอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะผมก็ใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะผมแล้วก็มาเวฟคันนี้ คันนี้พี่ก็เพิ่งทำเสร็จ เพิ่งทำเสร็จเลยคันนี้ น้องๆมาส่งได้ไหมเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวซื้ออะไรมาใส่ อันนี้เครื่องก็ดีนะแต่ว่า มันต้องเปลี่ยนสปริงขาสตาร์ทนะ แล้วก็มาคันนี้คันนี้ก็ส่งได้เลย คันนี้เป็นปีสิบเจ็ดนะผมคันนี้ น้องๆว่าทรงนี้พอได้ไหมครับผมคันนี้ก็ ขายอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะผมเอกสารครบพร้อมโอนเหมือนกันนะครับ ประมาณคันนี้ อาจจะไม่ได้แบบรีวิวอะไรเยอะๆนะผมก็มาคันนี้คันนี้ก็ตามที่พี่เคยลงไว้คลิปที่แล้วนะก็ประมาณนี้ สองคันนี้ยังอยู่นะ คันนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวพี่พาคลิปหน้าเดี๋ยวพี่พามาถ่ายคันนี้ครับผม ห้าสี่ชักสามครับผมคันนี้ฟีโอเล่นะเอ้ย เออฟีโอเล่แหละ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนใครที่ถามหารถถูกๆนะผมก็ ที่อยากบอกหนึ่ง อย่างหนึ่งนะครับผม ต้องยอมรับสภาพให้ได้นะผมคำว่าถูกนะผมถูกและดีไม่มีนะผม คันนี้พี่ขายอยู่ เจ็ดพันห้าครับผมมีเล่มนะครับผมมีเล่มเขียวคันนี้แต่ว่าคันนี้จะยันไม่ลงนะผมใครที่คิดว่า เอาไปทำต่อได้ก็ลองทักมาคุยกับพี่ได้ครับประมาณนี้ น้องๆว่าพี่ขายแพงไหม เจ็ดพันห้าแล้วผมประมาณนี้ครับผม ส่วนที่เหลือก็มีใครที่ถามหาพีเซ็กก็มีนะผมพีเซ็ก นี่ครับ พีเซ็กมามา นี่ครับใครที่ถามหาพีเซ็กนะผมแต่ว่าคันนี้จะเป็นตัวกุญแจนะ คันนี้ก็เครื่องดีนะ คันนี้พี่ขายอยู่สามหมื่นสอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมคันนี้พี่ได้กำไรพันเดียวมาดูราคาดิ ถ้าใครไม่เชื่อพี่ไม่เคยโกหกนะครับผม ประมาณนี้แต่ว่ารถรถจะมีตำหนิครับตรงนี้เฟรมแตกนะ ประมาณนี้ครับผม คันนี้ก็ขายแต่ว่าเดี๋ยวทำให้มันติดก่อน เปลี่ยนชุดสีใหม่ไปเลย จะได้สวยๆนะครับผม นี่ครับ หรือว่าถ้าใครอยากได้สภาพนี้ก็ พี่ขายอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะผมมีเล่มทุกคันนะครับผมเป็นรถประมูลนะครับที่พี่ประมูลมา นี่ครับ แล้วก็จะมีเมเด็ก เป็นตัวสีเงินนะครับผมสีน้ำเงิน คันนี้สีนี้จะขายดีนะ ราคาก็เท่าๆกันแหละคันนี้ เดี๋ยวพามาไล่ เดี๋ยวพามาสตาร์ทคันนี้เดี๋ยวพี่พามาสตาร์ทคันนี้ดีกว่าครับผม แต่ไม่รู้มันจะติดไหมว่าพี่จอดไว้นานแล้วซื้อต่อเพื่อนมา คันนี้มันจะเป็นเครื่องมีโอนะผมมิลลิ่งมาเรียบร้อยคันนี้ก็ขายนะ แต่ว่าขอทำคลิปก่อน คันนี้พี่ขายอยู่ สี่พันห้าพอครับผมไม่เอากำไรครับผมซื้อมาประมาณนี้ มีเล่มเขียวนะผมเอกสารครบพร้อมโอนเหมือนกันครับพี่มีให้สองเครื่องนะผมเครื่องเดิมแล้วก็เครื่องมีโอนะ น้องๆว่าคุ้มไหมก็ลองทักมาคุยกันได้ครับ ไม่รู้จะติดไหมนะ ติดเฉย น้องๆว่าแรงว่า ล้อฟรีเลยนะล้อฟรี
ได้เลย
ใครสนใจก็ทักมาคุยได้เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูอีกคลิปนึงว่าเดี๋ยวจะลองขี่คันนี้ดูนะ ว่ามันจะแรงไหม ข้างหลัง คันนี้สเต็ปห้าสี่ชักสามนะผมก็ ใครอยากได้ก็ ทักมาคุยกันได้ครับผมก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์เฟซพี่ให้นะผมใครสนใจจริงๆนะแล้วก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวอีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวพี่พามาดูเวฟร้อยสิบไอลูกห้าหกชักสามนะผมปีห้าแปดคันนี้ก็จะขายเหมือนกันนะ นี่เลย คันนี้เป็นท่ออ้วนนะผมทรงก็ได้คันนี้เป็นแผงคอ คันนี้เป็นแผงคอบีเนียมนะผม ได้ได้
ขาสตาร์ทรถ
ขาสตาร์ทมันลุยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปจัดการเดี๋ยวทำให้มันติดก่อนเดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิปให้ดูนะผม แย่แย่แย่อย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้คันนี้พี่ก็ขายอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสตาร์ทให้ฟังนะเดี๋ยวพี่ขอไปจัดการก่อน แล้วถ้าใครอยากเห็นพี่ทำคลิปขี่คันนี้นะเดี๋ยวพี่ทำให้ อีกคลิปหนึ่งนะครับต่อจากคันนั้นโอ้ยเมื่อย ไม่ไหวเลยน้องๆมาดูสิทรงมันได้หรือเปล่า นี่ครับผม เกี่ยว ประมาณนี้ครับผม ก็ เดี๋ยวพี่ทำให้มันติดก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะมาปิดคลิปนะผมก็ไปว่าเดี๋ยวไปทำให้มันติดก่อน โอเคครับก็พี่ได้เปลี่ยนใหม่เลยนะ พอดีอันเก่ามันรูดนะผมเสียดายมาก เราเอาเป็นว่าเดี๋ยว จะมาสตาร์ทให้ดูนะ
มันก็ดีแหละแต่ว่ามัน
แล้ว เสียงก็ประมาณนี้ครับผม เราเราอะเราเราอะ ครับเดี๋ยวพี่พามาดู อันนี้มันจะเป็นท่อ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับผมใครที่ อยากได้รถทรงนี้ก็ลองทักมาคุยกับพี่ได้ครับผมคันนี้จะเป็น เป็นแกนกึ่งมาแล้วนะผมเป็น แผงคอปีเนียมนะ เรือน ซี บี ประมาณนี้ครับผม โอเคครับก็เอาเป็นว่าตามนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับท่านคลิปนี้พี่ขอสัก สองร้อยไลค์ก็ยังดีครับผมครับผมใครที่สนใจก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้หรือว่า แอด Facebook มาคุยกันได้หรือว่าเข้าไปดูรถในเพจพี่ได้ครับผมเพจก็ตาม ค้นหาเลยครับ บังซิบรอแซรูนะครับใน Facebook ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมก็ใครอยากเห็นพี่ขี่รถคันนี้นะผมเอาไปคลิปหน้านะผมเดี๋ยวพี่มาขี่ให้ดูว่ามันจะแรงไหมครับ ว่ามันจะบิดยกไหมครับไปเลย
Chon on the beat.